เธอฉันชอบเนื้อดีอะเปิดแป้งมาไหนก็คือแบบ ต้องมีคนทักแบบ อุ้ยเธอแป้งอะไรสวยจัง KATHY On Stage Perfect Skin Powder ดีมาก ละเอียดมาก เนียนมาก ไม่รู้อธิบายยังไงอะแต่คือเนื้อแป้งดีมากเธอ คนผิวแห้งเจ๊แบบรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีทุกคนมาดามเม้าท์จ้า คลิปนี้เจ๊จะพาทุกคนมารีวิว กลับมารีวิวกันอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีแป้งใหม่ๆเครื่องสำอางใหม่ๆมาเยอะมากนี่ทำไม่ทันเลยนะช่วงนี้ แต่ว่าอันนี้มันกระแสแรงจริงว่ะก็เลยอยากได้มาทำรีวิว เพราะว่าแค่ตัวแพ็กเกจมันก็แบบ โอ้โห อะไรจะแพงขนาดนั้นนะ เป็นแป้งของ Kathy Cosmetic นะทุกคนชื่อ KATHY On Stage Perfect Skin Powder นะจ๊ะ เจ๊ได้มา สอง สีด้วยกันก็คือ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ปาดให้ดูแล้วบนหน้านะจ๊ะ ศูนย์สาม คือสีนี้ ศูนย์สี่ คือสีนี้นะ เจ๊คิดว่าสีของเจ๊มันมันอยู่ตรงกลางระหว่างสองสีเนี้ยมันมันไม่รู้เอาอะไรอะเอามา สอง อันเลยแล้วกันนะ ศูนย์สาม ก็ใช้ส่วนที่เป็นต้องการให้ light แล้วก็อันนี้ใช้กรอบหน้าแล้วกันเด้อคำเคลมของเขาเนี่ยมีมาอยู่ สี่ห้า อย่างที่น่าสนใจก็คืออย่างแรกเนื้อแป้งเป็นโมเลกุลขนาดเล็กพิเศษที่แตกต่างจากแป้งทั่วไปปกปิดแล้วก็ติดทนแต่เบาสบายผิวนะคะทุกคนใช้เทคโนโลยีแล้วก็สารสกัดนำเข้าจากฝรั่งเศส ยิ่งโดนน้ำหรือยิ่งโดนเหงื่อผิวก็จะยิ่งสวยนะคะทุกคนแล้วอนูของแป้งเนี่ยก็จะผสม ทรี ดี Hya กับ Rose Placenta Extract เข้าไปด้วยทำให้แป้งเนี่ยมีความไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็บำรุงผิวไปด้วยนะคะทุกคนมีทั้งหมด ห้า เฉดสีด้วยกันก็คือ ศูนย์หนึ่ง Ivory สำหรับผิวขาวอมชมพู ศูนย์สอง Light ผิวขาวอมเหลือง ศูนย์สาม Beige ผิว สอง สี ศูนย์สี่ Honey ผิว สอง สี ผิวแทน แล้วก็ ศูนย์ห้า Golden Tan ก็คือผิวแทนสุดไปเลยนะคะทุกคนราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตัวนี้เปิดตัวขายอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะเดี๋ยวเจ๊ลองลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนดูว่าการปกปิดของเขาเป็นยังไงนะเพราะว่าช่วงนี้มันมีรอยรอยสิวรอยกระประมาณนี้อยู่นะอ่ะก็จะดูเรื่องความปกปิดได้ แล้วก็ในเรื่องของคำเคลมที่เขาบอกว่าแป้งอนุภาคเล็กละเอียดเบลอผิวต่างๆ ก็มาดูตรงนี้ตรงช่วงที่มีแบบริ้วรอยตรงนี้ว่าเออมันเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะอ่ะลงใช้แปรงลงก่อนแต่ว่าหลายๆ layer แล้วค่อยใช้ฟองฟองน้ำของเขาอีกทีเด้อ เฮ้ยท่าทางจะดีนะเนี่ย ลงครึ่งหน้าเสร็จแล้วทุกคนเนียนว่ะอย่างที่เขาบอกเพราะว่าเนี่ยดูดิคือหน้ามันไม่ดูเป็นความแบบ powdery เลยอะมันมีความเหมือนเหมือนลงรองพื้นน้ำเหมือนกันนะมันแนบไปกับผิวเลย แล้วก็การปกปิดอะเจ๊มีเป็นคนมีกระเข้มๆแล้วก็มีจุดมีไฝแล้วก็มีพวกรอยใต้ตาใช่ปะพวกรอยใต้ตารอยสิวเนี้ยปกปิดได้เลยนะโอเคมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครมีรอยกระเข้มๆแบบเจ๊ไฝหรือฝ้าเข้มๆอาจจะต้องใช้ corrector หรือคอนซีลเลอร์เข้ามาร่วมด้วยนะโดยรวมถือว่าเบลอผิวได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ความละเอียดของแป้งค่อนข้างดีมากๆพอลงทั้งหน้าแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วจ้ะลงทั้งหน้า อยากให้ดูใกล้ๆมากเลยมันเนียนมากนะถ้าเทียบกับแป้งที่เคยใช้ใช้มาที่เคยรีวิวมานะทุกคนมันจะมีแป้งที่แบบว่าอารมณ์มันจะใหญ่ๆใช่ป่ะพอเราทาแป้งมันจะดูแบบเออแป้งทาแป้งอะไรเงี้ยแต่นี้ก็คือแบบมันเนียนเนียนเรียบไปกับผิวเลยฉะนั้นคำเคลมแรกที่เขาบอกว่าเนื้อแป้งเนียนละเอียดเบลอผิวอันนี้เจให้สิบสิบนะได้เลยอะสวยชอบไม่หนักหน้าด้วยนะคำเคลมต่อไปของเขาก็คือเขาบอกว่ายิ่งเหงื่อออกผิวยิ่งผ่องนะทุกคนวันนี้เจ๊จะพาแม่ไปเที่ยวแม่อยู่ที่ศูนย์พักฟื้นนะคะเพราะว่าเพิ่งผ่าเข่ามาแต่ว่าก็กลัวแม่จะเบื่อก็จะพาไปเที่ยวอาทิตย์ละสองหนสามหนนะคะเธอวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวคาเฟ่ซึ่งคาเฟ่ที่แม่ชอบก็จะเป็นพวกคาเฟ่ที่มีต้นไม้เยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าเออทั้งวันของแป้ง KATHY Amrest On Stage Perfect Skin Powder ตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเจ๊พกเบอร์ศูนย์สามไปเติมระหว่างวันให้ดูด้วยว่าถ้าเติมแล้วสภาพของผิวของเราเนี่ยมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนะจ๊ะโอเคไปรับแม่กันดีกว่าจ้าไป ผิวตอนสี่โมงจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน มีเหงื่อนิดหน่อยที่จมูก กับปากตรงนี้ แต่ยังเนียนอยู่ ตอนนี้เวลา ยี่สิบสองจุดสี่สอง ถ้าตีกลมๆก็ห้าทุ่ม แต่งหน้าเสร็จประมาณบ่ายสองก็ประมาณเก้าชั่วโมงนะคะทุกคนอะถ้าดูโดยรวมก็คือดูดีมากนะ ดูแบบโอ้ดูเรียบ ดูไม่ตกร่อง ดูไม่เป็นคราบอะไรเลยค่ะคุณคะแต่มาดูใกล้ๆ ถ้าดูใกล้ๆปลายจมูกตรงเนี้ยที่ใส่แมสแล้วเสียดสีบ่อยๆนะก็จะไม่มีแป้งแล้ว แต่ส่วนอื่นก็คือยังคงมีความ coverage อยู่ น่าจะเสียความ coverage ไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เพราะว่าวันนี้คืออยู่ข้างนอกเยอะมากกว่าอยู่ในอาคารนะ อยู่ข้างนอกตลอดเวลาเธอ แล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็ทำงานบ้านเสร็จปุ๊บขึ้นมาบนนี้ แต่ยังไม่ได้ซับหน้าแต่อย่างใดนะ ปล่อยแบบหน้าเปียกๆหน้ามีเหงื่อคือปล่อยมันแห้งเองเลย เพราะว่ามันมีลมด้วยนะประมาณนี้ แต่ฉันชอบความเนียนความกริบความไม่ติดไม่ติดตรงนี้เลย ความไม่ตกร่องใต้ตาใด ๆ เลย ทีนี้เดี๋ยวจะมาซับให้ดูว่าถ้าเกิดซับแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบเป็นคราบหรือเปล่า เพราะว่าแป้งบางตัวที่เคยใช้อะมันจะมีความแบบตอนที่ touch up ระหว่างวันอะมันจะเป็นคราบ เดี๋ยวเจ๊ใช้เบอร์สามในการ touch up แล้วกันนะมา เนื้อแป้งดีว่ะ เถียงไม่ได้เลย เพราะว่าพอ touch up เข้าไปใช่ปะแป้งอ่ะมันกลับมาเบลอผิวอีกครั้งหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นคราบอ่ะแล้วก็ไม่เป็นก้อนๆด้วย มันเนียนละเอียดเหมือนเดิมอ่ะเธอ เฮ้ยก็ทำได้ดีนะทำได้ดีเลยอ่ะ เออ เนื้อดีมาก ละเอียดมาก เนียนมาก ทั้งตอนแต่งตอนแรก แล้วก็การ touch up หลังจากที่ผ่านไป เก้า ชั่วโมง เนื้อของแป้ง ความละเอียดของแป้งยังทำหน้าที่เบลอรูขุมขนได้ดี ไม่ตกร่อง ไม่เป็นคราบเลิศทีนี้เจ๊จะ touch up อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการกันน้ำแบบกันน้ำจริงๆ ไม่ใช่แค่เหงื่อ เดี๋ยวเจ๊จะสเปรย์น้ำลงไปบนผิวหน้า ว่ามันจะให้ผลยังไงนะคะทุกคนคะ Touch up เสร็จแล้วก็คือหน้ากับมันเนียนเหมือนเดิมเธอฉันชอบเนื้อฉันชอบเนื้อแป้งของแป้งรุ่นนี้ดีอะ ไม่รู้อธิบายยังไงอะแต่คือเนื้อแป้งดีมากเธอคนผิวแห้งเจ๊แบบรอดร้อยเปอร์เซ็นต์เนื้อดีมากแล้วก็ทีนี้จะมาดูในเรื่องของการทดสอบในส่วนของเทคโนโลยีของเขาที่เขาบอกว่ายิ่งเจอน้ำจะทำให้ผิวยิ่งผ่องใช่ปะโดยในคลิปของคุณกระแตเขาทำเขาใช้วิธีแบบสเปรย์น้ำแล้วก็แปะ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 แล้วก็แบบเฮ้ยดูซิว่าผิวมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ไหมอย่างเงี้ยเจ๊ก็จะใช้การสเปรย์สเปรย์เหมือนของเขาเลยนะมา มาซับมาซับ โอ้ยน้ำเข้าตาแสบตาเลยโอ้ย <laughs> น้ำมันเข้าตาเลยแสบตาเลย <sighs> อันนี้คือสิ่งที่ติดออกมานะจ๊ะอะอย่างนี้อะแป๊บนึงนะฉันขอกระพริบตาแป๊บนึง โอ้ตาแดงเลยโอเคค่ะคุณคะแล้วพอซับออกมาแล้วเนี่ยก็จะประมาณโอ้เออเฮ้ยผิวยังดีเหมือนเดิมเลยอะก็ไม่ถึงไม่เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าตอนแรกนึกว่ามันจะแบบไหลไปกับน้ำไปแล้วเพราะว่าเมื่อกี้น้ำมันแบบมันก็ชุ่มอยู่แล้วมันก็ไหลเข้าตาอันนี้ประมาณนี้ค่ะคุณ เทียบกับข้างที่ไม่เจอน้ำอันนี้ข้างที่แบบสเปรย์น้ำลงไปอันนี้ไม่ได้สเปรย์ โอเคค่ะทุกคนคะอ่ะสรุปผลการใช้งานนะของแป้ง KATHY Embrace On Stage Perfect Skin Powder ราคาเนี่ยเจ๊ขออ้างอิงตามราคาที่ขายอยู่ตอนนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะเธอ อย่างแรกแพ็กเกจแพ็กเกจทำมาได้สมกับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เพราะว่ามีถุงกำมะหยี่มาให้ด้วย แล้วก็ตัวแพ็กเกจตัวนี้ของเขาอ่ะเป็นหนังนะคะทุกคนจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีถุงกำมะหยี่อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาแป้งอ่ะใส่กระเป๋าไปใช่ปะแล้วมันไปเจอพวกปากกาหรืออะไรแหลมๆคมๆในกระเป๋าอ่ะตัวหนังตัวนี้อาจจะชำรุดได้นะเจ๊ก็คิดว่าเออเขาคิดดีแล้วแหละที่เขาทำถุงกำมะหยี่มาเพราะว่าตัวแพ็กเกจตัวนี้ถ้าเจออะไรแหลมๆน่าจะเปิงแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้ก็คือทำมาสวยเลยสวยสมกับความ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ของเขาที่ขายอยู่ตอนนี้นะแล้วก็ตัวถาดสองชั้นมีที่พักแล้วก็มีตะแกรงอันเนี้ยชอบเลยเพราะว่ามันจะได้ระบายอากาศแพบจะได้ไม่ชื้นนะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวแพ็กเกจถ้าเทียบกับราคาเจ๊ให้สี่เต็มห้านะจ๊ะเพราะว่าทำมาได้ดีเลยนะคะคุณต่อมาเรื่องเนื้อแป้งเนื้อแป้งอะไม่รู้จะหักอะไรเลยอะเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่มันชอบอะเธอตั้งแต่ดิฉันทำแป้งมาเจ๊จะเห็นความละเอียดเนียนของแป้งอยู่ไม่กี่แบรนด์ที่ประมาณแบบทาลงไปแล้วอะมันไม่ทำให้แบบไปเน้นริ้วรอยหรือทำให้หน้ามันแบบเนียนเป็นฟิลเตอร์ไปได้ขนาดขนาดอันเนี้ยคือตั้งแต่ทำมามันมีไม่กี่แบรนด์จริงๆทุกคนแล้วก็แบรนด์ส่วนใหญ่ก็จะราคาแบบพันกว่าแตะสองขึ้นไปอะไรเงี้ยที่จะทำได้แบบนี้นะในเรื่องของเนื้อแป้งถ้ามีห้าให้ห้าเต็มห้าเลยค่ะเพราะว่าทำได้ดีได้ดีจริงๆเธอในเรื่องของสี แทบจะคลุมสีผิวของสาวไทยแล้วนะ เพราะว่าผิวของเจ๊ที่ใช้ตรงหน้าแก้มอะโซนเนี้ยเบอร์ สาม แล้วก็เบอร์ สี่ ก็เป็นอะไรที่แบบเอามาทำเป็น shading ได้เลย ก็คนที่แบบผิวสีน้ำผึ้งแต่ถ้าผิว สอง สีขึ้นไปเลยเบอร์ ห้า ก็น่าจะได้นะ ดูจากสวอชของทางแบรนด์แล้วนะคะทุกคนคะเทคโนโลยีของเขาที่เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ยิ่งเจอเหงื่อหน้ายิ่งฉ่ำมี ห้า เจให้ ห้า เต็ม ห้า เหมือนกัน เพราะว่ามันฉ่ำจริงๆทุกคน การปกปิดเจให้ สี่ เต็ม ห้า เพราะว่ามันเป็นการปกปิดปานกลาง แล้วบิวขึ้นมาได้การปกปิดที่มากขึ้น แต่ถ้ามีรอยกระเข้มๆอะไรแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างแบบเจ๊ที่มันออกดำๆแล้วอะยังต้องใช้คอนซีลเลอร์นะ แป้งเอาไม่อยู่เพราะว่ามันเข้มมาก อะไรอีกความติดทน ความติดทนให้ สี่ เต็ม ห้า เพราะว่าวันเนี้ยเจ๊เก้าชั่วโมงใช่ปะเก้าชั่วโมงก็คือไอ้ตรงที่ใส่แมสมันหายไป แต่ว่าส่วนอื่นยังทำได้ดี ก็ให้สี่เต็มห้าเหมือนกันนะคะทุกคนคะก็ลองเอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจดูกันแล้วกัน ว่ามันเหมาะกับผิวเราหรือเปล่า แล้วก็มันคุ้มค่าที่เราจะซื้อมาไหม แต่พูดเลยว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อตัวนี้แล้วตอน touch up หน้าแล้วเปิดมาเนี่ยเปิดเปิดแป้งมาเนี่ยก็คือแบบ ต้องมีคนทักเพื่อนต้องทักแน่นอนแบบอุ๊ยเธอแป้งอะไรสวยจัง เพราะว่านางสวยจริงๆค่ะคุณคะโอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าอยากให้ทำรีวิวแป้งตัวไหนอีกก็บอกกันมาได้ แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยเจ๊ก็จะมีแป้งของ Make Up Forever Make Up Forever เอช ดี Skin Matte Velvet twenty-four Hour นะจ๊ะก็รอดูกันได้สำหรับใครที่สนใจแป้ง Counter Brand ของ Make Up Forever นะคะเดี๋ยวทำให้ดูในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้เจ๊ขอขอบคุณน้องที่คอมเมนต์มาว่าอยากให้ลองแป้งของ KATHY Amresh ตัวนี้นะคะ ก็คือเออถูกใจจริงๆเจ๊จะเก็บไว้ใช้เลยเพราะว่ามันผลออกมามันดีมาก มันเหมาะกับผิวเจ๊มากเลยนะคะอ่ะโอเค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แม่ชื่นใจนะคะ ใครอยู่ใน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คนทำคอนเทนต์จ้า วันนี้เจ๊ลาไปแล้วจ้าทุกคนกราบสวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บาย.